เธอมาขายแบบนี้ไม่มีผลต่องานประจำเหรอ
ถึงไม่กระทบกับงาน แต่มันก็เสียภาพลักษณ์บริษัท
ฟ้า แล้วเธอไม่เครียดบ้างเหรอ เธอก็เพิ่งขายได้แค่สองหลังนี่
โถว่าฟ้ามันไม่เครียดเหมือนพวกเราหรอก เพราะต่อให้มันไม่มีเงินกินข้าว มันก็คงจะกินน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ของมันนั่นแหละประทังชีวิต
ปาท่องโก๋จ้าปาท่องโก๋ทอดใหม่ๆตัวละสองบาทเลยนะจ๊ะ น้ำเต้าหู้ก็มีนะจ๊ะ น้ำเต้าหู้ homemade ถุงละสิบบาทจ้า น้ำเต้าหู้ร้อนๆจ้า
น้ำเต้าหู้ถุงหนึ่งค่ะ
เอาหวานไหมคะ
หวานน้อยค่ะ เอาเครื่องทุกอย่างเลย
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
เอาปาท่องโก๋ให้ด้วยนะคะสิบบาท
ได้ค่ะ
ร้านฟ้าก็ลูกค้าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โห น้ำเต้าหู้หอมจังเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ปาท่องโก๋สิบบาทนะคะ
ค่ะ
ยี่สิบบาทพอดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าสรุปของเธอจะเอาเลยไหม
อืม เอาเลยก็ได้นะ
โอเค น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ได้แล้วจ้า
อืม ขอบใจจ้า ว่าแต่ทำไมเธอไม่จ้างคนช่วยล่ะ ไม่เหนื่อยเหรอ
ก็เหนื่อยนะ แต่กำไรมันได้ไม่เยอะ แล้วอีกอย่างฉันก็ยังพอมีกำลังทำไหวอยู่ ถึงเหนื่อย แต่มันก็มีความสุขแหละ
จ้า
นี่ แล้วเธอรู้ไหม น้ำเต้าหู้พวกนี้ ฝีมือแม่ฉันเป็นคนทำนะ ฉันก็แค่เป็นคนเอามาตั้งขายเอง
แล้วเธอมาขายแบบนี้ไม่มีผลต่องานประจำเหรอ
แล้วตลอดปีที่ผ่านมา ฉันเคยไปทำงานสายไหมล่ะ
ก็ไม่นะ
แล้วฉันเคยหลับในเวลางาน หรือเคยทำงานไม่เรียบร้อยหรือเปล่าล่ะ
อืม ก็ไม่เคยอ่ะ
เห็นไหมล่ะ แล้วมันจะไปกระทบกับงานได้ยังไง จริงไหม
จ้า จริงจ้า
ถึงไม่กระทบกับงาน แต่มันก็เสียภาพลักษณ์บริษัท
พี่หยก
บริษัทเราดูแลโครงการบ้านเป็นสิบล้าน แต่ดันมีพนักงานมาขายน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ตัวละสองบาทเนี่ยนะ รู้ถึงไหน อายถึงนั่น
แล้วมันเสียภาพลักษณ์ของบริษัทตรงไหนคะพี่หยก ฟ้าไม่ได้เอาโลโก้ของบริษัทมาติดที่หน้าร้านซะหน่อย
เอ้าแล้วถ้าคนอื่นเขารู้ล่ะ
รู้ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่คะ ฟ้าเขาไม่ได้ไปปล้นชิงวิ่งราวใครมาสักหน่อย
แหมว่าเมื่อก่อนแกยังอยู่แก๊งเดียวกับพี่หยกอยู่เลยนะ พอได้กินน้ำเต้าหู้ของยายฟ้าแค่หน่อย ก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนข้างเชียว
ฉันไม่ได้เปลี่ยนข้างหรอก เพราะว่าเราทำงานรับเงินบริษัทเหมือนกัน และฟ้าก็ไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆ
ไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆโอ้โห ยายวาแกเข้าข้างยายฟ้าเวอร์ไปปะ
ฟ้า ฉันถามจริงๆเหอะ แกจะมาดิ้นรนขายน้ำเต้าหู้ทำไม ทั้งๆที่ก็มีงานประจำอยู่แล้ว
นั่นน่ะสิฟ้า
ฟ้าอยากทำงานเสริม เพราะอยากเก็บเงินสักก้อน แล้วเวลาที่ฟ้าขายมันก็เป็นเวลาว่าง ฟ้าอยากใช้เวลาว่างสร้างรายได้เสริมค่ะพี่หยก
ฮะ เธอนี่ก็แปลกเนาะ ชีวิตสุขสบายไม่ชอบ ดันชอบเหนื่อย เป็นฉันนะ ฉันจะใช้เวลานอนตื่นสายๆ นั่งจิบกาแฟสวยๆ ก่อนไปทำงาน อ้อแล้วถ้าฉันว่างหลังเลิกงานนะ ฉันจะออกไปเที่ยว ใช้ชีวิตลันลา คนเรามีความสุขก็ตอนใช้เงินนี่แหละ
จริงครับพี่หยก
คนเราไม่เหมือนกัน ต่างคนต่างคิด ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเถอะค่ะ
วาเห็นด้วยค่ะ แค่ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขก็พอ ไม่ต้องไปเบียดเบียนคนอื่น พูดจาส่อเสียดใคร แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ
อ่ะอ่ะก็แล้วแต่นะ ถ้าพวกเธอมีชุดความคิดแบบนั้นก็เอาเถอะ ฉันไม่อยากพูดให้เปลืองน้ำลายแหละอ้อยายฟ้า เอาน้ำเต้าหู้มาให้ฉันสองถุงก็แล้วกัน
ค่ะพี่หยก
เอาปาท่องโก๋มาด้วยยี่สิบเร็วๆนะฉันกับพี่หยกจะรีบไปทำงาน เฮ้ย เดือนนี้ขายได้แค่สองหลังเองเหรอเนี่ย แบบนี้ก็ได้ค่าคอมแค่นิดเดียวเองนะสิโอ้ย อดได้นาฬิกาแบรนด์เนมแน่เลยฉัน
แกก็เหมือนกันเหรอ ฉันก็อดพาพ่อแม่ไปเที่ยวญี่ปุ่นเหมือนกัน สัญญากับท่านไว้ แต่ค่าคอมดันไม่ถึง เลยเงินไม่พอไปเที่ยวนะสิ
โอ๊ยของพวกเธอน่ะมันแค่จิบจิบฉันน่ะแย่กว่าอีกกะว่าจะดาวน์รถมาขับสักหน่อยขี้เกียจนั่งรถไฟฟ้ามาทำงานแล้วแต่พอบวกลบค่าคอมแล้วอย่างกับได้เศษตังค์โอ๊ยหงุดหงิด
ฟ้า แล้วเธอไม่เครียดบ้างเหรอ เธอก็เพิ่งขายได้แค่สองหลังนี่
ไม่หรอก ขายได้แค่ไหนก็แค่นั้น ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ฉันก็พอเข้าใจลูกค้าอยู่ ใครเขาอยากจะมาซื้อบ้านตอนนี้ล่ะเนอะ
โถว่าฟ้ามันไม่เครียดเหมือนพวกเราหรอกเพราะต่อให้มันไม่มีเงินค่าคอมหรือเงินกินข้าวมันก็คงจะกินน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโก๋ของมันนั่นแหละประทังชีวิต
จริงครับพี่หยก <laughs> พี่หยกคิดได้ไงครับเนี่ย
อะไรกันเนี่ยชีวิตฉัน
มีเรื่องอะไรเหรอครับพี่หยกทำไมหงุดหงิดขนาดนั้น
ก็บ้านหลังสุดท้ายที่ฉันต้องขายนั่นสิลูกค้าขอยกเลิกไปแล้ว
ฮะ อีกแล้วเหรอ ตอนคิวผมขายก็โดนยกเลิกไป พี่ก็โดนด้วยเหรอ
ก็ใช่นะสิ ไม่รู้มันจะอาถรรพ์อะไรบ้านหลังนี้ถึงได้ขายไม่ได้สักที เออยายฟ้า
ค่ะพี่หยก
บ้านหลังสุดท้ายน่ะคิวเธอขายแล้วนะลูกค้าฉันยกเลิกไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะ ว้า
ว่าไงฟ้า
ช่วยอะไรฉันหน่อยสิ
จะให้ฉันช่วยเตรียมเอกสารโปรโมทให้เหรอ
เปล่า
อ้าว แล้วจะให้ช่วยเรื่องอะไรล่ะ
ฉัน จะขอสละสิทธิ์ให้เธอเป็นคนขายบ้านหลังนี้ก็แล้วกันนะ
หึ ทำไมล่ะฟ้า
เอานะฉันสละสิทธิ์ให้ ขายบ้านให้ได้นะวา
โถโถโถ นี่บ้านนะไม่ใช่น้ำเต้าหู้ปลาท่องโก๋ถึงได้ขายกันง่ายๆขนาดฉันกับนุกลูกค้ายังแคนเซิลเลยแล้วน้ำหน้าอย่างยายว่าเหรอจะขายได้อะ
จริงด้วย ถ้าแกขายได้นะเยวา ฉันจะเอาผ้าสามสีมาบูชาแกเลย
ฉันเอาด้วยเดี๋ยวฉันซื้อน้ำแดงมาถวายให้เอง
<laughs> โอเคเลยครับพี่โยก
เฮ้ย ทำไมลูกค้าไม่มาอีกนะ
เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้ว ว่ายังไง เธอก็ต้องรอเกอร์ ก็เหมือนพวกฉันนั่นแหละ พวกกู้ไม่ผ่าน ยังไงก็หนีหมด
ว้า อ้าวฟ้า
แหม ดูเพื่อนแกสิ ยังออกมารอทับถมแกเลย
ฉันไม่ได้มาทับถมเพื่อนหรอก แต่ฉันจะมาซื้อบ้านต่างหาก
ฮะ
ซื้อบ้าน
ซื้อบ้าน
<laughs> น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะ จะมีปัญญาซื้อบ้าน ใครเขาจะไปเชื่อ
ใช่ค่ะพี่หยก ฟ้าเนี่ยแหละ จะมาซื้อบ้านอ๋อแล้วฟ้าก็ทำเรื่องกู้ผ่านแล้วนะคะ
จริงเหรอฟ้า
จริงสิ นี่ไงเอกสาร
เป็นไปได้ไงอ่ะ ไม่จริงอ่ะ ฉันไม่เชื่อ
นั่นสิ พวกเราเป็นแค่เซลล์นะ โบนัสก็ไม่มี ค่าคอมก็น้อย และจะดาวน์บ้านได้ยังไง
ก็ฟ้ามีต้นทุนจากงานประจำ แล้วยังมีอาชีพเสริม คือขายน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ ซึ่งรายได้มันก็ไม่ได้น้อยเลยนะคะ บางวันยังได้มากกว่างานประจำด้วยซ้ำ พวกพี่อาจจะมีความสุขในการใช้เงิน แต่ฟ้ามีความสุขในการหาเงินค่ะ
ฟ้า เธอจะซื้อบ้านหลังนี้จริงๆใช่ไหม
จริงสิ ดีใจด้วยนะว่าที่ปิดจ็อบบ้านหลังสุดท้ายของโครงการได้ คิดดูว่าจะได้ค่าคอมกับโบนัสเท่าไหร่
ขอบใจมากเลยนะฟ้า ขอบใจจริงๆนะ
ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย ค่าคอมตั้งเท่าไหร่ โบนัสอีกเฮ้ยเสียดายอ่ะ
พี่หยก รอผมด้วย
หลีกไป ขายน้ำเต้าหู้บ้าอะไรซื้อบ้านได้เป็นสิบล้าน
พี่หยกไม่น่าไปดูถูกเขาตั้งแต่แรกเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาด